โหเฮ้ยอร่อยมากเลยออก้าซื้อที่ไหนวะมีเล่นลูกตาขายด้วยใช่ไหม
มีสิ แล้วจะเอากี่อันล่ะ
แล้วลูกกี่บาทอะ
ลูกละ35 3 ลูก100
งั้นผมเหมาหมดเลยเจ๊
ไปทำอะไรมาทำไมถึงปวดท้องอ่ะ
ก็กินเยลลี่ลูกตาอย่างเดียวครับแม่ไม่ได้กินข้าวเลย
เยลลี่ลูกกระตา งั้นต้องเป็นไอเยลลี่แน่ๆเลย
ที่ลูกสาวคุณปวดท้องอ่ะก็เพราะเยลลี่ลูกตา
คำเตือนคลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ13 ปีขึ้นไป เป็นคลิปที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ว้าวเยลลี่ลูกตา กินสีไหนดีนะ ช่วงนี้ฮิตเลย ว้าว อันนี้น่ากิน
ออก้าตัว
ก็กำลังจะกินเยลลี่ลูกตาไง
ฮะเยลลี่ลูกตาเหรอ
ใช่ แปลกเหรอไม่เห็นมีอะไรแปลกเลย
ไม่เห็นหน้าอร่อยเลยหน้าขยะแขยงตายเป็นลูกกระตาเนี่ย
ไม่กินก็แล้วแต่ แต่ถ้าลองแล้วจะจิตใจ
งั้นเอามาสักลูกดิ
โอเค อ่ะ กินเลยกินเลย อร่อยนะ
โหเฮ้ยอร่อยมากเลยออก้าซื้อที่ไหนวะ
อ๋อ ก็ซื้อจากร้านเจ๊พาย ตรงนั้นน่ะ
หุยจริงเหรองั้นเราไปซื้อดีกว่าบ๊ายบาย
ติดใจต้องมาซื้อตามเราเลย
รับอะไรดีจ้า
เจ๊เจ๊นี่ใช่ร้านเจ๊พายเปล่า
ใช่ ฉันนี่แหละเจ๊พายจะเอาอะไรปะ
มีเล่นลูกตาขายด้วยใช่ไหม
มีสิ แล้วจะเอากี่อันล่ะ
แล้วลูกกี่บาทอะ
ลูกละ35 3 ลูก100
งั้นผมเหมาหมดเลยเจ๊ เอาเจ๊
ขอบใจ
ได้กินเยลลี่ลูกตาแล้วเย็นนี้
กินขนมปังดีกว่า โอ้อร่อยมากเลย
นี่เยลลี่ลูกตา
อ้าว ไปซื้อเยลลี่ลูกตาแล้วเหรอ
ไปซื้อมาแล้วมาหมดร้านเลย
ไอ้ตั้นทำไมต้องซื้อเยอะขนาดนั้น
เอามากเลย
นี่เธอไม่คิดที่จะกินข้าวเลยเหรอ
เอ้าทำไมต้องกินด้วยล่ะกินเยลลี่ลูกตายังอร่อยกว่าอีก
เธอนี่แปลกแฮะ
มันจะแปลกเลย ไปแล้วเอาไปอวดแม่ดีกว่า
ฮัลโหล อ๋อ เนี่ยค่ะ ก็กำลังดูกราฟทองอยู่ว่าวันนี้มันจะแบบขึ้นลงยังไงอ่ะ งั้นดูแลส่วนนั้นไปเลยนะ 20%นะ โอเค แล้วว่าแต่ จะเอาทองดิบหรือทองหยอดล่ะ ฮะ ไม่มี เจ้าฝอยทองเหรอ ไม่มี มีแค่ทองหยิบกับทองหยอด ฝอยทองไม่มี งั้นก็ไม่ต้องซื้อจบ ไม่ต้องดูแล้วกองกราฟอะไรอ่ะ แค่นี้แหละอุ้ยขาย ฝอยทองอะไรไม่มีฉันขายทองหยิบทองหยอดจ้ะ
แม่ครับ
อะไรลูก
นี่ผมมาซื้อนี่มาอร่อยมากแม่
ไหนมาดูสิลูกซื้ออะไรมาครับ
เยลลี่ลูกตาครับนี่
ทำไมหน้าตามันอยู่อย่างเงี้ยลูก
มันก็เป็นลูกตาไงแม่อร่อยนะครับ
จริงเหรอ
เดี๋ยวผมคิดดูนะครับแม่
อ่ะกินเลยลูก
อร่อยมากครับแม่
ชอบไหม
ชอบครับ
งั้นเดี๋ยวแม่ซื้อให้อีกถ้าอร่อยนะชอบอ่ะโอเคป่ะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวแม่ทำงานก่อนนะ แต่ตันลูก
ครับแม่
นี่ แม่ซื้อมาให้อีกเต็มถุงเลย
โอ้ ขอบคุณครับรักแม่มากเลย
โอ้ลูกมันไปแล้วอ่ะกิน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 เลย
โอ้ อิ่มจังเลยโอ้ย ปวดท้องอ่ะแม่ครับ ผมปวดท้องอ่ะครับแม่
ครับลูก ไปทำอะไรมาทำไมถึงปวดท้องอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับแม่
เอ้าเราไม่ได้กินอะไรเข้าไปบ้างเนี่ย
ก็กินเยลลี่ลูกตาอย่างเดียวครับแม่ไม่ได้กินข้าวเลย
เยลลี่ลูกกระตา งั้นต้องเป็นไอเยลลี่แน่ๆเลยแล้วก่อนหน้านี้ลูกไปซื้อมาจากร้านไหนพาไปบอกแม่สิ
ผมก็จะซื้อมาจากร้านเจ๊พายอะครับ
ไปงั้นไปเดี๋ยวแม่จะไปจัดการมัน ขึ้นลูก ไปเลยมานี่เลยมานี่เลยไหน
โอ้ย
ร้านไหนบอกแม่สิซื้อมาจากร้านไหน
นู่นครับ นู่นครับ
ร้านนั้นใช่ไหมไปมาเลยมานี่ นี่เจ๊รู้ไหมว่าเยลลี่ที่เจ๊ขายอ่ะทำให้ลูกฉันนะกินเข้าไปแล้วมันปวดท้องขายเข้าไปได้ยังไงฮะ
อะไรของเธอนะ ลูกเธอท้องไส้ไม่ดีเองหรือเปล่าเนี่ย แล้วมาโทษฉันได้ไง
ก็เธอนะขายของไม่มีคุณภาพฉันจะไปแจ้งความคราวนี้เธอโดนหนักแน่
ก่อนที่จะไปแจ้งความอ่ะ พาลูกไปโรงพยาบาลก่อนเถอะ
สั่งฉันฉันพาลูกฉันไปเองแหละไปลูกแล้วจำไว้นะอย่ามาซื้อของร้านนี้อีก ไปลูก
อะไรเนี่ย ลูกตัวเองปวดท้องเองแล้วมาโทษคนอื่น
อ่ะหมอตรวจละสุขภาพช่องปากคือดีมาก เดี๋ยวรอบหน้าหมอขอนัดอีกรอบนึงแล้วกันนะ จะมาอุดฟัน
ครับผมครับผมขอตัวลาก่อนนะครับ
เอ้าอาซ่า
อ้าวไททันเธอเป็นอะไรเหรอ
เราปวดท้องอ่ะ
นี่ใครอ่ะลูก
เพื่อนผมเองครับแม่คนนี้แหละที่เขาชวนผมกินเยลลี่ลูกตา
เธอนี่เองเหรอฮะที่มันทำให้ลูกฉันปวดท้องอย่างเงี้ย
อะไรอะครับผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ก็เธอไงเป็นคนที่ชวนลูกฉันไปกินเยลลี่ลูกกระตาจนทำให้ลูกฉันปวดท้องอย่างนี้ไง
ผมไม่ได้บังคับให้เขากินเยอะขนาดนี้อะครับ
ไม่รู้แหละก็เธอนั่นแหละเป็นคนบังคับให้ลูกฉันกินขนาดตัวเองยังมาโรงพยาบาลเลยคงจะปวดท้องไปกินเยลลี่ลูกกระตาบ้าๆนั่นนะสิ
อะไรอะครับผมไม่ได้ปวดท้องเลยอะครับผมมาหาหมอฟันเฉยๆครับ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เยลลี่ลูกตา
ก็เรื่องของเธอสิออกไปออกไปฉันจะพาลูกฉันไปหาหมอ
อะไรวะโทษคนอื่นเป็นชั่ว
คนไข้เป็นอะไรมาคะ
พอดีว่าลูกฉันปวดท้องค่ะคุณหมอ ปวดหนักมากเลยอะโอดโอยตลอดเวลาเลยค่ะคุณหมอ
ไข้มีประวัติแพ้อาหารหรือเปล่าคะ
มีเลยค่ะ ไม่เคยแพ้อาหารอะไรเลย
แล้ววันนี้คนไข้ทานอะไรไปบ้างคะ
ทานอะไรไปบ้างลูกบอกหมอไปสิ
เยลลี่ลูกตาครับ
แล้วทานอะไรไปอีกคะ
ไม่ทานอะไรเลยครับทานแต่เยลลี่ลูกตาครับ
ข้าวก็ไม่ได้ทานเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
งั้นหมอรู้เลยค่ะ ว่าทำไมน้องเขาถึงปวดท้อง
ยังไงเหรอคะคุณหมอ
เพราะน้องเขาเล่นกิน
แป๊บนึงนะคะ ข่าวอะไรเนี่ย คนแชร์กันเยอะมากเลย ฮะ เยลลี่ลูกตาระบาดหนักมาก อย่างนี้ต้องโพสต์บ้างแหละ ลูกทำนี่สิ ฉันจะลงว่าลูกฉันนะ กินเยลลี่ลูกตาจนเข้าโรงพยาบาลเหมือนกัน เยลลี่ลูกตาทำให้ลูกชายฉันเข้าโรงพยาบาล
คุณแม่คะอย่าเพิ่งนะคะ ฟังที่หมออธิบายก่อนนะคะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันคุณหมอ แป๊บนึงค่ะ ขอโพสต์ก่อน โพสต์ว่ายังไงคะคุณหมอ
ที่ลูกชายของคุณปวดท้องอ่ะก็เพราะเยลลี่ลูกตา
นั่นไงฉันว่าแล้วที่ซื้อหวยฉันไม่ถูกอย่างนี้เลย
แต่เราฟังที่หมออธิบายแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ถูกต้องนะคะที่น้องเขาปวดท้องเพราะเยลลี่ลูกตา เพราะว่ากินไปจำนวนที่มาก ด้วยตัวของเยลลี่เองเนี่ยก็มีคุณสมบัติที่ย่อยยากอยู่แล้ว ยิ่งน้องทานไปในจำนวนที่มากก็ยิ่งทำให้ปวดท้อง เพราะว่าอาหารไม่ย่อย
แต่มันอาจจะเป็นของปลอมก็ได้นะคะ ข่าวเพิ่งออกมาเมื่อกี้ค่ะว่าเยลลี่ลูกตาปลอม
ปลอมไม่ปลอมเราก็ยังตรวจสอบไม่ได้นะคะคุณแม่ แต่ไม่ว่าจะเป็นเยลลี่ปลอมหรือเยลลี่ของแท้ มันก็มีคุณสมบัติที่ย่อยยาก เพราะฉะนั้นไม่ควรทานในปริมาณที่มากค่ะ
แต่มันก็อันตรายนะคะคุณหมอ
มันก็อันตรายหมดเลยค่ะ ถ้าคุณกินอาหารอย่างเดียวในปริมาณที่เยอะมาก มันก็จะส่งผลเสียได้เหมือนกันค่ะ อย่างเช่น กินข้าวอย่างเดียวตลอดทั้งวัน คุณแม่ก็มีโอกาสที่จะเป็นเบาหวานได้นะคะ ก็คือแป้ง แล้วแป้งมันก็จะแปรผันไปเป็นน้ำตาล ซึ่งน้ำตาลเนี่ยสามารถทำให้คุณแม่เป็นเบาหวานได้นะคะ แทนที่คุณแม่จะโทษคนอื่นนะคะ ก็หันไปดูแลลูกเองดีกว่าค่ะ แทนที่จะให้ลูกทานแต่เยลลี่ ให้เขาทานอาหารให้ครบ5หมู่ดีกว่านะคะ น้องเขาจะไม่ปวดท้องอย่างนี้แล้วค่ะแม่
งั้นหมอก็ช่วยรักษาลูกที่ฉันก่อนได้ไหมคะเนี่ยปวดท้องจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวหมอจะให้ยาแล้วก็พากลับบ้านได้เลยนะคะ แต่คุณแม่ช่วยลบโพสต์ออกจาก Facebook นะคะ เดี๋ยวจะทำให้คนอื่นเข้าใจผิด คนสมัยนี้ค่ะ เขามักจะเชื่อข่าวต่างๆที่แพร่กระจายในโลกโซเชียล โดยยังไม่ได้พิสูจน์เลยว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอม นี่คือที่มาของคำว่า fake news ทุกคนคะ แล้วชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe บัวด้วย ติดตามช่องทางทุกทางนี้ Facebook ทางนี้ IG TikTok ทางนี้ค่ะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
มาให้หมอด่าชัดๆเลย ไปลูก
หยิบขึ้นมาโชว์ก่อนนะ3 2 1เริ่ม
ว้าว กินนี้ดีกว่า
ไปไหน
ไปไม่ได้
ไปไหน
เจ็บ
3 2 1เริ่ม
ก็จะกินเลย
แกกินเลลี่ลูกหลา
เห็นไหมล่ะ จิตใจ
ติดใจ2 1เริ่ม
เห็นไหม มันไม่ได้อ่ะ
ไอ้ได้เอ้า อะไร
มันยากอ่ะ
มันยากอ่ะว้าว เป็นอะไร เริ่ม
อ่ะงั้นหมอรู้แล้วว่าทำไมตาตั้นถึงปวดท้อง
จะตั้งเลยเหรอ
รู้จักลูกมันได้ด้วยเหรอคะขอโทษ
ไป ตัวใหญ่ๆ
แต่มันอันตรายนะคะคุณหมอ
อันตรายแม่ กลับมาจากอินเดียแป๊บ เป็นไรหมอ หมอเป็นไร หมอชัก โอ้ยลืม อะไรนะ
โอ้ย
หมอ เป็นแล้วไม่เอาไปฉี่เอาไปฉี่สิ
ไม่จะตื่นมากเลยหนู
ทีหลังฟังให้ลึกๆหน่อยนะจะได้ไม่ต้องตื่น